ถ้าเราไม่ประมาทเนี่ยในเรื่องของกินแล้วเนี่ยเราไม่ประมาทในเรื่องของความรู้เนี่ยเราก็ศึกษาความรู้อยู่เป็นประจำในเรื่องของสุขภาพ นะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรื่องสัญญาณการเจ็บป่วยต่างๆนะเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่นั้นเราจะกลายเป็นว่าเราประมาท ในเรื่องของ มารภัยร้ายที่จะเกิดกับตัวเองก็คือโรคต่างๆเดี๋ยวนี้โรคยอดฮิตในอันดับหนึ่งคนตายทั้งโลกเนี่ยนะครับ ก็คือโรคมะเร็ง อะไรที่ขึ้นคำว่ามะเนี่ยน่ากลัวทั้งนั้น นะครับอันตราย นะมะเร็งน่ากลัว นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เสียชีวิตกับมะเร็ง นะครับ อันดับต่อไปก็คือหัวใจ นะครับหัวใจ เบา